สวัสดีครับ ผมจะพามาตรวจเช็คไมโครเวฟsamsungอาการเปิดทำงานปกติ จานหมุนมีไฟแต่ไม่มีความร้อนนะครับ ครับเช็คไม่มีความร้อนเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะพามาตรวจเช็คอุปกรณ์ด้านในนะครับ ก็ทำการถอดปลั๊กให้เรียบร้อย เพื่อความปลอดภัยนะครับ ผมก็ยังมือใหม่อยู่นะครับ ก็ใครที่อยากจะดูหรือเอาไปทำเอง หรือพอมีความรู้บ้างก็ทำตามได้ครับ ส่วนใครที่มืออาชีพก็แนะนำได้นะครับ ก็จะทำการขันน็อตสกรูด้านข้างครับ มีอยู่ห้าตัวครับ เราค่อยๆดึงออกตรงๆนะครับ ก็จะเห็นอุปกรณ์ด้านในนะครับ ก็ทำการถอดขั้วแมกนีตอนออกนะครับ มีสองขั้วด้านล่างก็จะเช็คแมกนีตอน เช็คฟิวส์ high volt ไดโอด high volt capacitor ก็ทำการถอดแมกนีตอนมาดูก่อนนะครับ จะมีสกรูยึดอยู่สองตัวแล้วครับ ส่วนด้านล่างไม่มีสกรูครับ จะทำจะเป็นเสียบเสียบลงไว้ เราก็ต้องเอียงเอียงแล้วก็ดึงขึ้นด้านบน เอียงนิดนึงแล้วก็ดึงขึ้น แล้วก็จะออกมาครับ ก็จะทำการตรวจเช็คแมกนีตอนนะครับ ตั้งมิเตอร์ไว้ที่ สิบ เค นะครับ ใช้ได้เล้งเดียวครับ ก็วัดเทียบกาวครับ วัดขั้วเทียบกาวครับ ตัวนี้ช็อตครับ วัดขึ้นทั้งสองขั้วเลยนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูอีกทีครับ นี่ครับ ช็อตครับ
Oh no.
ให้ดีต้องไม่ขึ้นนะครับ ก็มาตรวจเช็คฟิวส์ high volt นะครับ ขั้วหนึ่งจะต่อกับหม้อแปลงอีกขั้วหนึ่งจะต่อกับ capa นะครับ ทำการเช็คมิเตอร์ก่อนทุกครั้งนะครับว่าสายยังอยู่ในสภาพที่วัดได้หรือเปล่า เราทำการถอดฟิวส์ด้านในดีกว่าครับ มันก็จะมีฝาประกบสามารถเปิดได้ครับ ถอดออกมาวัด ราคาก็เปลี่ยนได้เลยครับ ตัวนี้วัดแล้ว ขาดนะครับ เนี่ยไม่ขึ้นครับขาดครับ เช็คมิเตอร์ด้วย ต่อไปก็จะวัด ไดโอดนะครับขั้วหนึ่งจะต่อลงลงโครงไว้อีกขั้วหนึ่งจะต่อ กับ capacitor นะครับ ฝั่งลงโครงก็จะเป็นตัวที่มีขีดนะครับขีดที่หัวของไดโอด การวัดก็ เนี่ยครับ วัดขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างครับ ต้องสลับกันนะครับสลับ สลับวัดขึ้นไม่ขึ้น นี้ใช้ได้ครับผม ไม่ขาดไม่ช็อต ต่อไปวัด capacitor ครับผม ก็วัดขั้ว ขึ้นแล้วก็ต้องลง ขึ้นแล้วก็ลง ตัวนี้ครับคือเก็บประจุและคายประจุได้ก็ใช้ได้ครับผม ต้องขออภัยครับมิเตอร์ผมใช้ได้เล่งเดียว ก็พอซ่อมได้ครับ ส่วนตัวนี้นะเป็นเครื่องที่ capacitor เสียครับผมจะมาวัดให้ดูครับ อาการเดียวกันครับอาการคือทำงานปกติแต่ไม่ร้อนนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ สิบ เค ครับผม วัด ปกติมันจะต้องวัดขึ้นแล้วก็ต้องลงคือเก็บประจุและคายประจุตัวนี้มันไม่เก็บประจุไม่คายประจุ ขึ้นค้างเลยครับตัวนี้เสียครับผม ก็หาซื้อได้ใน Lazada Shopee ครับผม ราคาไม่แพง อันนี้ก็จะพาเช็คหม้อแปลงไปด้วยครับเพราะว่า อาจจะมาจากหม้อแปลงก็ได้ก็เช็คที่ขดขาออกนะครับ เทียบกับกาวครับว่าช็อตลงโครงอะไรหรือไม่ ส่วนใหญ่จะเสียยากครับหม้อแปลง ถ้ามีใครมีใครมีเครื่องวัดโวลต์ก็สูงๆก็วัดได้ครับ อย่าลืมเช็คพัดลมด้วยนะครับเผื่อมีน้ำมันแห้งบูชหลวม ทำให้กินกระแสเพิ่มขึ้นนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับผม